มาแล้วนะครับทุกคนลุกแล้วยกเว้นวิกเตอร์ฮะ วิกเตอร์แล้วฮะวิกเตอร์
นะครับ
น้องนิวมาแล้วน้องนิวครับยืนนะเชิญครับ นะครับพี่ฮันมาแล้วพี่มาร์คมาแล้วพี่กระชามาแล้วพี่ออกัสมาแล้วไอวิกเตอร์มาแล้วนะฮะพี่กัน
มา
พี่วิกเตอร์พี่วิกเตอร์พี่วิกเตอร์นะ
มาแล้ว
พี่เมฆก็มา
ครับพี่เมฆมาแล้ว
เอาขาดอยู่คนเดียวเหรอเฮียขึ้นมาสิครับพ่อ
เฮียขึ้นมานะครับ
เอาเฮียไหนอะ
อาเฮียอยู่นี่
เอา ทำอะไรอีกเรา ทำอะไรเราทำอะไรอ๋อกินกุ้งกินกุ้ง
กินกุ้งนะครับนี่คือ 12 ปีนะครับที่วันนี้ก็ถือว่าใกล้ชิดกับแฟนๆจากโออิชิทุกคนนะครับอ่ะ
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างวันนี้เดี๋ยวเอาทีละสีดีกว่าแบ่งเป็นสีๆนะครับอ่ะตัวแทนจากแต่ละสี
ใช่ แยกกันเลยนะคะ
สีม่วงสีม่วงเริ่ม
แยก
ม่วงมาอยู่กับพี่แปมอันนี้
จาก สีม่วงก่อน
เอาม่วงอยู่กับพี่แปม
มา
ตาโอเคเขียวอยู่นี่เหลืองอยู่ตรงกลาง
นะอย่างมีความรุนแรง
นะครับ สี
นะดุร้าย
นะครับทีมโดยพี่ฮั่นพี่นิวพี่วิกเตอร์แล้วก็น้องกัน
ทำทุกอย่างโดยสัญชาตญาณ
นะทีมของเฮียพุทธนะครับทำทุกอย่างนะครับให้แพ้นะครับเกมนะครับ
สายเหลืองไงสายเหลืองไงธรรมะไง
ธรรมะสายธรรมะนะครับและสายสีม่วงก็สายขี้ขู่แบ๊วแบ๊ว
ใช่ แต่สีม่วงก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเป็นรถบางซื่อ เป็นหาอะไรคะ
นะครับ
ปากซื่อ
เป็น ถามดีกว่าเริ่มต้นที่สีเขียวนะครับวันนี้ทำกิจกรรมต่างๆเป็นไงบ้างหัวหน้าทีมพี่ฮันครับ
ครับผมวันนี้ก็ดีใจนะฮะที่เห็น ทีมของเราทำงานกันเป็นทีมนะครับผมทีมผมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า เราแบ่งงานกันแบบ คือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้แบ่งกันบอกว่าคนนี้ต้องทำแบบนี้คนนี้ต้องทำแบบนี้ แต่ว่าในสิ่งที่เขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังสุดท้ายผลงานของเราออกมาผมเชื่อว่า ได้ 30 คะแนน แล้วก็อาจจะเป็นที่หนึ่งของวันนี้ก็ได้นะครับผม
โอ้มั่นใจสีเขียวเสียงมาแล้
เอาขอเสียงสีเขียว
วสีเขียวสีเขียว สีเขียว
เขาเรียกว่าความมั่นใจแบบนี้ถ้าชนะนี่คือยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าแพ้นี่คือโคตรไข่ขี้หน้าเลยนะคะ
แล้วถ้าแพ้ล่ะ
ต่
ไม่
อ
เอามาทางสายเหลืองบ้างเอาสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองครับ หัวหน้าทีมครับพี่พุทธครับเชิญครับ
สีเหลืองเนี่ย เรา บุคลากรเรามีคุณภาพมาก นะครับ คนที่ ออกแบบนี้แบบเช่นแบบน้องเป็นเจ้าของร้านเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะสวยงามมีป้ายไฟด้วยนะฮะส่วนหิมะกันหนึ่งออกแบบโดยน้องลีนะครับก็ตอนแรกๆเนี่ยที่เห็นยืนคุ้นๆอยู่นะฮะหลายๆคนก็เดินมาถามว่าสีเหลือง
โอ้
เรากำลังจะทำลูกนิมิตเหรอฮะ
อะไรนะพี่
มันคือลูกนิมิตใช่ไหมตอนแรกที่เราจะทำ
พี่อยู่สีไหนนะครับ
สีเหลืองสีเหลือง
ก็ อะไร คือผมตั้งใจไว้แต่แรกแล้วนะว่าเราจะทำลูกมะนาวครับ
เพราะว่าสีเราสีเหลืองเนี่ยเราได้โออิชิรสชาติของฮันนี่เรมอนนะฮะพี่ลีก็เลยออกแบบเป็นเรมอน
ใช่ครับผม
จริงไหมเนี่ยลีเดินไปหลายรอบดูไม่ออกจริงว่าเป็นเลมอน
ครับ นี่คุณต้องเดินมาดูข้างหน้า
เออ
ออกแบบเป็นแบบว่าเมลอนผ่าครึ่งนะฮะถ้าดูข้างๆปั๊บจะเป็นพระธาตุอินแขวนทันที
ครับผม นะครับอันนี้คือสีเหลืองนะครับมาสีม่วงสีม่วงรู้สึกทำผลงานได้ดี
สีม่วงของเราเป็นยังไงคะพี่มาร์ช
คือจริงๆสีม่วงวันนี้เนี่ยเราคาดหวังให้ถึงเวลาตัดสินเร็วมาก เพราะว่าเรามั่นใจว่าเราจะชนะ
โอ้ เออ
เออ เออ
จริงๆจริงๆจะมีสีไหนคิดว่าจะเสกตู้กดโออิชิมาอยู่กลางหิมะได้
โอ้ย
อ่ะ
นะต่อไปเรา
บอกเขาหน่อยบอกเขา
ไม่มีคนช่วยนะครับคนอื่นช่วยย้ำความมั่นใจของพี่มาร์ชนิดนึง
บอกเขาหน่อย เรามั่นใจแค่ไหนว่าเราจะชนะไว้
เอาไว้เรามั่นใจแค่ไหนน้องพูดไปเลยไว้เราพูดไปเลยไว้
ผมมั่นใจมากพี่ผมพนันกับพี่ไว้แล้วกัน
ไม่
ครับ
ผมได้ข่าวมาเมื่อกี้ว่า
คือ
ถ้าสีผมชนะเขาจะหอมแก้มกันนะ
ใช่ คือเขากล้าพนันอย่างนี้เลยเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดทีมเขาแพ้เขาจะหอมแก้มกันไว้กับตันแต่ว่าถ้าเกิดเขาชนะเขาจะจูบปากโชว์กันเลยวันนี้ ไว้กับตัน
นั่นแหละกรรมการเปลี่ยนใจไหม
เดี๋ยว
ตอนไหนพี่ตอนไหนอะมีด้วยเหรอ
อ้าวผมได้ยินมาเขา
ไว้บอกจริงไหมล่ะ
จริงๆผมได้ยินมาเหมือนกัน
จริงจริงจริง
ใครโกหกนะคะขอให้บ้านไฟไหม้แล้วก็ญาติผู้ใหญ่วิ่งหนีออกมาไม่ทันอีกแล้วนะคะ
จริง เออาก็ไปแช่งพ่อแม่กูอีกแล้ว
ไม่อยากให้โกหกกัน
นะครับนี่คือความมั่นใจนะครับของแต่ละสีนะครับเดี๋ยวตอนนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเล่นกันไปนะฮะ
นะคะ ได้
Snowmobile นะฮะซึ่งเราคัดเลือกจากคนที่ลงรูปใน Instagram
ค่ะ
ซึ่งนะครับก็ทั้ง 12 ปีเนี่ยเขาคัดเลือกกันเองนะครับดังนั้นขอเรียนเชิญนะครับผู้โชคดีทั้ง 12 คนขึ้นมาบนเวทีหน่อ
ที่ได้เชิญค่ะที่ได้ซ้อนท้ายหนุ่มๆนะคะ
ย ครับ
ใครซ้อนใครประกบเท่านั้นเลยไปเลยนะจ๊ะ
นะครับผม
มาครับ12คนนะครับผู้โชคดี นะครับที่ได้ซ้อนนะครับ snowmobile นะครับมาเลย
นะครับผมเดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับว่ามีการจับซิกแพคนะครับของเจ้าชายเราบ้างหรือเปล่า นะครับขึ้นมาเลย 12 คนครับ
ใครซ้อนใครนะคะยืนคู่ไปเลยนะคะ ขายาวก้าวขึ้นด้านหน้านะคะถ้าอ้วนมากมีหนอกเข่าให้ขึ้นบันไดด้านข้างนะคะเรามีบันไดให้ขึ้นได้นะคะ จะได้ไม่ทุลักทุเลมากนะคะในจุดนี้ นะคะ นี่
นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องถามแต่ละคนว่ามาจากสีอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ละสีนะครับถ้ามีคนที่ได้ขึ้นมาซ้อน Snowmobile จะได้รับไปนะครับสีละ 10 คะแนน
เพิ่มขึ้นมาแล้วเพิ่มขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมานะ
เพิ่มขึ้นมาเป็นคะแนนพิเศษนะครับดังนั้นเพราะว่าไม่รู้อยู่แล้วตอนเลือกว่าแต่ละคนอยู่สีอะไรใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นทีมงานเตรียมบวกคะแนนด้วยนะครับ
เตรียมบวกแล้วเตรียมบวกแล้ว
คนแรกนะครับคนที่ซ้อนพี่นิวนะครับ
ไปไหนอะ
สีอะไร
ไปไหน
สีเหลืองครับรับไป 10 คะแน
เย้
น
สีเหลืองเพิ่มไป10 คะแน
ต่อไปคนที่ซ้อนพี่ฮันนะครับสี
น สีเหลือง 10 คะแน
เหลือง 10 คะแน น
น
ต่อไปที่ซ้อนพี่วิกเตอร์ สีเขียว 10 คะแน
สีเขียว 10 คะแน
แต่ด้วยความที่ตอนวิกเตอร์ลบ50คะแนนนะคะเรามี
ไม่เกี่ยวกับน้อง
นี่คือกิจกรรมเกมวัดดวงนะคะ
ไม่เกี่ยวกับน้องวิกเตอร์เลือกเอง
มันต้องมีตัวซวยหนึ่งตัว
ให้เขาหน่อย
วิกเตอร์เลือกเองไม่เกี่ยวกับน้องไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวเหรอ
นะครับพี่กัญชนุชนะครับสี
น้อง
เขียวอีก10 คะแน
โอ้โห
น
โอ้โห
ต่อไปที่สอนพี่เมฆสี เขียวอีก10คะแนนสอนพี่คชาสีเหลืองไป
10คะแนนไม่มีสีม่วงเลยเหรอ
สีม่วงยังไม่มาเลย
มีแล้ว ที่สอนพี่นี่สี
ม่วงค่ะ
10คะแน
ม่วง10คะแน
นนะครับสอนเฮีย
น
เขียว10คะแน
10คะแน
น
น
ตอนพี่กับพี่ก็ปกต
สีม่วง10คะแน
10คะแน
นนะครับสอนพี่ไว้
น
สีเหลือง10 คะแนน
10คะแน น
สีม่วงตอนนี้ต้อยต่ำมากนะครับ
นะ
ต่อไป สีม่วง10 คะแน
10 คะแน
นและคนสุดท้ายสอนพี่ออกัส
น
สีเขียว10 คะแนน
10 คะแนนอาทีมงานบวกมา
สรุปนะฮะการเลือกยังไม่บวก เดี๋ยวเราลุ้นกันทีเดียว
ยังไม่รวมกัน
เอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานแล้วตัดสินว่าใครชนะเลิศกันทีละรูปเลย
ได้ ระหว่างนี้ให้น้องๆที่ซ้อน snowmobile ได้ลงไปนั่งทานปูกันต่อไหม
อะไรนะ
นะ ตอนนี้ให้น้องๆที่ทานที่ซ้อน snowmobile ลงไปทานปูกันต่อ
ได้
โอเค
ก่อน
ไปทำปูต่อ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
นะครับเราจะมาดูผลงานนะครับเริ่มต้นจาก
ับ
Snowman นะครับ
นะคะ
Snowman
เดี๋ยวให้แต่ละคนอธิบายเพิ่มเติมว่าคอนเซ็ปต์ในการทำคืออะไรนะครับเริ่มต้นที่สีม่วงครับ
อธิบายหน่อย สีม่วงพี่มา
ใครจะเป็นคนอธิบายใครเป็นคนทำ snowman ตัวนี้
จริงจริง snowman เป็นลูกทีมผมทำหมดเลยขอเชิญลูกทีมคนหนึ่งมาอธิบายได้ไหมครับ
ลูกทีมที่ทำกับพี่มา
คชา
พชา
เพราะถ้ากระชาไม่พูดก็จะหลับบนเวทีโชว์แล้วนะคะวันนี้ต้อง
พชาครับเชิญครับ
คชามีส่วนกับการปั้นอันนี้ใช่ไหมฮะ
มี
โอ้เสียงน่าเชื่อถือเชียว
ผมใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงเนี่ย
ในการออกแบบ
ขุดหน้าต่างอย่างเดียว
เหมือนกันเลย
แล้วคอนเซปต์ของสีเหลืองคืออะไรฮะ คชารู้ใช่ไหม
เขาสั่งผมมาขุดหน้าต่างอย่างเดียว
ครับผม
มันไม่มีคอนเซ็ปต์ก็บอกไม่มีคอนเซ็ปต์ก็บอกทำให้สวยๆก็บอกไป
คอนเซ็ปต์ไม่มีมีหน้าต่างเป็นพอนะครับ ต่อไปสีเขียวนะครับสีเขียวนะฮะน้องนิว
ครับของสีเขียวนี่คอนเซ็ปต์เป็นบ้านพักครับผมบ้านพักที่เรามาตากอากาศกันกับทีมโออิชิครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
มันอยู่กี่คนวะเนี่ย
หน้าต่างก็มีครับ
มากับทีมมันอยู่กันกี่คนเนี่ย
เข้าทีละคนไงเข้าทีละคนนะเข้าทีละคน
อ๋อเข้าที่โอเค
ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ครับผม
ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้
ค่อยๆใช้
แค่นั้นแหละครับผมส่วนหลังคาเนี่ยผมปีนขึ้นไปทำเองนะฮะ
ไหนคือหลังคาวะ
ไหนอันไหน มึงดิวโทษนะมึงทำอะไรบนหลังคาบ้าง เอาไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นไปนั่งเล่น
อ๋อ
นะครับไม่น่าพูดเลยนะครับ
นะคะและสำหรับนะคะกรรมการชาวญี่ปุ่นนะคะอันมีนามว่ามิสเตอร์อสุจิคารุอึนะคะ
เอ๊
นะคะ จริงนะคะเอาการถามว่าเขาชื่อนี้จริงหรือเปล่านะคะไม่เจออสุจิคารุอึนะคะ นะคะ
ครับผมไม่อยากนึกภาพนะครับ
นะคะมอบรางวัลนะคะที่1
ใครชนะ
30 คะแนนนะคะให้กับกามากุระของทีมสี
สีอะไร
เหลือง เหลือง
เหลือง
ซึ่งคณะกรรมการชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าของสีเหลืองเนี่ยขุดประตูลึกดีแล้วก็ใช้ได้จริง ก็เลยให้อย่างนี้
จริงป่ะเนี่ยอันนี้จริงป่ะเนี่ย
จริงจริงจริง
จริงจริงพูดจริงพูดจริงพูดจริงจริง
อ๋อเหรอ เรากำลังจะ
พูดจริงพี่ผมพูดจริง
จริงเหรอ
ผมพูดจริงพี่ผมพูดจริง
เราก็เชื่อไง
นะครับ ต่อไปนะครับ
เอามาเรามาที่
สโนว์พี
Snow Create นะคะเป็นอะไรก็ได้
อ่ะ โอ้ย โอ้ยอ่ะมาดูกันหน่อยเริ่มต้นที่สีม่วงนะครับอันนี้ชัดเจนมากอธิบายหน่อยกัป
โอ้สวยมากสีม่วงสวยมากสวยมาก
ตัน เห็นกัปตันยืนอยู่แถวๆนั้นมีส่วนช่วยอะไรบ้างครับกัปตัน
วันนี้ก็ตอนแรกเราจะทำขวดโออิชิกัน แต่ว่า1 ชั่วโมงเราคิดว่าไม่พอครับ เราเลยทำเป็นตู้กดแทน
อ๋อ
นะฮะโอเค
คือที่ทำเป็นตู้กดนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพี่แบมบอกว่ายอดขายโออิชิเพิ่มขึ้นมากๆจากปีก่อนๆก็เลย
ครับ
คิดว่าขวดเดียวเนี่ยมันไม่พอต้องเป็นตู้ฮะ
ครับ มาร์ทโทษทีนะไอ้พรีเซนเตอร์มึงจะไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอ โอ้โหอวยขนาดนี้ นะครับผม
แล้วก็โอเคสวยงามนะคะ
เยี่ยมมากต่อไปสีเหลืองนะครับใครพี่ลี
ครับผม
ค่ะ
คำถามอะไรนะพี่
เอาคอนเซ็ปต์ครับพี่ลีครับคอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์นะฮะเราก็ชัดเจนว่าเป็น honey lemon ครับผมแต่ว่าเราประยุกต์ทฤษฎีทางศิลปะลงไปฮะสังเกตไหมฮะว่าเราจะมีฐาน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เห็นอยู่ครับยังไงต่อนะ
แล้วผมทำคนเดียว
ครับทำฐานคนเดียว
ใจเย็นๆใจเย็นๆลีล้มลีคุกคานสมน้ำหน้าไม่พูดอะไรลีทำอะไรเนี่ยแป๊บนึงเฮ้ยกระชาด้วยกระชา ไป
ลีพูดอะไรอ่ะ
คือไป ไม่
งอนมากเลย
อย่าไปขัดน้องเดี๋ยวเราจะพูดไม่จบ
งอนมากเลยอ่ะ พี่กระชาขุดหน้าต่างใช่ไหมกรีดกันไม่หยุดเลย ผมนี่ล้มลุกคลุกคลานตูดเปียกไม่เหลือซากเลย
อ๋อ
เป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไง
นอกจาก
ทำอะไรเนี่ยลีทำอะไร
ไม่สนใจด้วย
ลีเห็นไหมว่ามันไม่โกง
เอาไม่
อันนี้ยังโอเคครับของผมนี่หนักเลยผมช่วยขุดอยู่ช่วยขุดเฮ้ยนี่มันหนอนนี่มันหนอนนี่มันไส้ศึกเดี๋ยวก่อน
จริงเหรอ
จริงครับ
นะ
ไล่ผมไปอยู่สีม่วงสีเขียว
โหไม่เป็นที่ต้องการเลย
แบบ ไม่มีที่ยืนในสังคมนะครับอ่ะ
นะคะ
ต่อไปสีเขียวบ้างนะครับอ่ะ
อันนี้คนที่ทำ
นี่
ฮะผมเห็น
อันนี้ผมยืนยันปรบมือให้พี่เตอร์หน่อย
คนที่ทำ ทำเอง พี่เห็นคนที่ทำ
เรื่องนี้นะคะสีเขียวนะคะก็สามารถปั้นคุณป้าข้างๆได้เหมือนมากอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อันนี้ต้องยอมรับเลย
แค่เขาถ่าย
พี่แปมนั่นมันทีมเขา คนเนี่ยเป็นคนจริง
ไม่ได้ปั้นมาเหรอ
คนจริง
หรือว่าอ้าวโอ้โห
คุณป้าก็ไปร่วมเฟรม
อุตส่าห์จะชม
คุณป้าไปร่วมเฟรม
นะพี่วิกเตอร์นะครับอันนี้คือเขาทำจริงนะครับผมครับยังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วผมเห็นก้อนน้ำแข็งก็แวบแรกเนี่ยก็ในใจคิดถึงเลข9ไทย
ทันทีเลย